สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ป้าก็มาเดินถ่ายคลิปตรงลานปู่ปาริจิตแล้วนะคะ โน่นนะคะ ป้าแตนนะคะ ป้า ตอนนี้บรรยากาศเย็นสบายแล้วมันค่ำแล้วนะคะ FC นะคะ ป้าก็เลยออกมาถ่ายคลิปแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ FC รถก็เยอะนะคะ ป้าก็เดินถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะคะ FC ป้าแตนก็ ออกมาจากบ้านแล้วนะคะ มา ชมลานปู่ปาริจิตเดินถ่ายคลิปตรงหน้านู่นนะคะ หน้าถนนตรงศาลพระพรหมเลยนะคะนี่ ป้าแตนก็มาถ่ายคลิปแล้วนะคะ พ่อฟื้นมาจากไหนเนาะกับแม่คำใส ไปส่งของมาแน่ๆเลย ทองอุไรก็สวยนะตรงป้าอยู่นะคะ ตรงซุ้มประตูนะคะป้าแตนก็ถ่ายอยู่ตรงโน้นนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ วันนี้ไม่มีลำเลยนะคะ FC จะเงียบเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ป้า มีคนรู้จักเรียกด้วยนะคะ ป้า ผ่านไปผ่านมานะคะ ป้าแตนออกมาแล้วจ้า อยู่ถนนใหญ่เลยโน่นนะคะ อยู่ซุ้มประตูเลยนะคะ ป้าก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปกวาดใบไม้ก่อนด้วยจ้า กราบนางรำนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะคะ ดูให้สุดตรงนี้เลยนะคะ FC นะคะ ยายก็กวาดเสร็จแล้วตรงนี้นะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดี FC ทุกคนนะ ป้าก็ไปทางนู้นแล้วนะคะ ป้าก็ไปถ่ายดอกไม้ข้างหน้าเลยนะคะ ดอกไม้ข้างหน้าสวยไหม ไปดูหน่อยสิ นี่นะคะ รั้ว ทานตะวันก็ออกดอกเต็มไปหมดแล้วนะคะอันที่มัดไว้สวยแล้วนะคะ นี่ที่ยายมามัดตอนนั้นมันยังไม่ออกดอก ตอนนี้ออกดอกสวยงามมากนะคะ โอ้ทานตะวัน ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ FC นะคะ ทุ่งทานตะวัน ดอกสวยมาก ดอกเอื้องฟ้าข้างนอกก็สวยดีนะคะทำเป็นรั้วนะคะนี่ ตอนนี้ก็แต่งกิ่งนะคะ นู่นป้าก็อยู่นู่นนะคะ ป้าก็อยู่กับน้องเปรี้ยวนะคะนู่น รดน้ำต้นไม้ข้างหน้านะคะ ป้าถ่ายคลิปเสร็จแล้วมั้ง ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ FC เปรี้ยวกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ อู้ดอกทานตะวันดอกนี้ใหญ่มากนะคะ ลานปู่ปาริจิตนะคะ ป้าก็เดินมาแล้วนะคะ ป้าไปถ่ายคลิปมานะคะ ดอกไม้สวยๆตามรั้วนะคะ นี่สวยทุกดอกเลยนะคะ เอื้องฟ้าก็ทานตะวันก็ดอกใหญ่มากเลยนะคะ ทานตะวันดอกใหญ่ ดอกใหญ่จริงๆนะคะ ทานตะวัน ดอกกระดาษสีชมพูหรือเอื้องฟ้า ถ้าเราเรียกตามอันนี้ก็เอื้องฟ้าเนาะ โน่นป้านะคะ กับเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวกำลังรดน้ำนะคะ ป้าก็เดินถ่ายคลิปอยู่ข้างหน้านะคะ ข้างๆร้านกาแฟนะคะ ยายก็พาดูดอกไม้ไปเรื่อยๆนะคะ FC นะคะ ดูปู่ปาริจิตจ้า ป้าก็เดินถ่ายคลิปอยู่ทางนู้นนะคะ เราก็จะไปแล้วนะครับ อันนี้ต้นอะไรเนาะ สวยไหมคะ FC นะคะ อากาศยามเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล ดูให้อย่างน้อย 4 นาทีขึ้นไปนะคะ